เอาละครับผมกราบสวัสดีทุกคนด้วยนะครับผม วันนี้นี่จะมาเป็นคลิปพิเศษหน่อยนะคือ โอเคคลิปนี้แหละที่ผมจะมาลองฝึกเล่น4นิ้วผมเล่น2นิ้วมานานแล้วตั้งแต่เริ่ม เล่นเกมแนวมือถือเลย ซึ่งผมจะเล่นแบบ4นิ้วนะจะลองเล่น4นิ้วแล้วก็ ค่อยไป6ไป10นิ้วถ้าผมเล่นคล่องอันไหนผมเล่นโอเคที่สุดผมก็จะเลือกไว้นั้นแล้วกัน ไปตรงไว้ไกลเลยส่วน นี่ก็ไว้ชิดๆหน่อยแล้วผมเดี๋ยวไปเผื่อกดโดน อ๋อเดี๋ยวผมจะมา เล่นอะไรพวกนี้ในโหมดมือใหม่กันก่อนเนาะ ก็ถ้าไปโหมดอื่นเลยเนี่ยเดี๋ยวมันจะไม่ไหว โอเค ลองทดสอบนะ เนี่ยมันนิ้วชี้ไปแล้วมันชอบไม่ขึ้นเนี่ย เห็นไหมผมกดตรงเลนงั้นเนี่ย มันชอบไม่ขึ้นไม่รู้เป็นไร เนี่ยผมถึงเล่น4นิ้วไม่ค่อยได้นะผม โอเคเดี๋ยวถอดสายชาร์จก่อนจะได้เล่นคล่องขึ้นกว่าเดิม ผมไม่รู้ว่าจะเล่นได้หรือเปล่านะผมจะลอง เล่นดู นี่มัน คลิปที่ผมจะมาลองเลยเนาะเราจะลองในโหมดนี้นะครับผม โอเค ก็ ถ้าไม่ไหวยังไงเดี๋ยวผมค่อยปรับเป็นอันที่2นะเล่นนิ้วเดียวต่อ ถ้าผมโอเคกับแบบนี้ก็จะเล่นนะครับผม โอเคเรามาเริ่มกันเลย ชุดที่ผมใส่ไปก็ไม่ได้มีอะไรมากแค่ เกาะ3นะผมหาฟาร์มได้นะ โอเค ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะ ผมเล่นไม่คล่องนะนี่คือ ผมเอาจริงเลยคือผมไม่ค่อยได้เล่นเกม4นิ้วเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ผมจะปรับให้เล่น2นิ้วแค่นั้นแหละผมจะเล่นแค่2นิ้วส่วนใหญ่4นิ้วผมลองเป็นบางครั้งนะแต่ไม่เคยแบบ เล่น4นิ้วแบบจริงๆจังๆนะผมไม่เคย Call of Duty 2นิ้ว PUBG ก็2นิ้ว2นิ้วหมดเลยนะผม มีคลิปแน่นอนที่ผมจะ มาลองทำ4นิ้วดูว่าจะเล่นโอเคเปล่า เห็นหลายคนเขาเล่น4นิ้วแล้ว เขาเล็งไวดีอ่ะ เล่น4นิ้วแล้วเล็งไวมากเลย ผมก็เลยแบบเอ้ยถ้ามันเล็งไวขนาดนี้เราลองเล่นบ้างดีกว่า ผมก็จัดเลยถ่ายคลิปไปด้วยนะผม ถ้าไม่รอดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับผมก็คือผมก็เล่นไม่ค่อยเก่งเหมือนกัน4นิ้ว ถ้าใครมีเทคนิคหรือการปรับเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะส่วนสำหรับ4นิ้วเนี่ยผมแนะนำนะไอ้ปรับเปลี่ยนพวกที่เขาเล่นกันเนี่ยผมแนะนำนะปรับตามสไตล์ตัวเองอย่าไปปรับไปตามคนอื่นเขานะเพราะว่า เราเป็นคนเล่นนะไม่ใช่คนอื่นเป็นคนเล่นให้เรานะครับผมคือเนี่ยคือรหัสเราเราเป็นคนเล่นใช่ไหม จะไปปรับตามคนอื่นเขาทำไมสมมติบางคนเขาถนัดกดยิงมือซ้ายเนี่ยแต่เราไปถนัดกดยิงมือขวา ไปปรับตามเขาเราจะยิงได้ไหมล่ะ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าจะรอดหรือเปล่า ผมก็ย้ำเหมือนเดิมนะเครื่องที่ผมใช้เล่นเนี่ยเป็นแท็บเล็ตเนาะ ผมไม่ได้เล่นบนมือถือนะ ก็ทุกคนคงเห็นในคลิปเวลาจอมันกว้างขนาดนี้ เล่นมือถือก็บ้าแล้ว ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่า เนี่ยไม่ผมเล่นไม่คล่องเลยดูดิ เล่นไม่คล่องมาก ผมเล่นละเอียดแต่อ่านมากเลย เล่น4 นิ้ว จะรอดไหมเนี่ย แมตช์นี้ไม่รอดผมก็ไม่เป็นไรนะหาของฟาร์มใหม่ได้อยู่แล้ว ก็ผมยังไม่เล่นโหมดชำนาญนะจนกว่าผมจะมีฝีมือมากกว่านี้เนาะ เพราะว่าช่วงนี้โหมดชำนาญเนี่ยไอเล่นสายแอบแบบผมอะมันมีคนเล่นเยอะแล้วไง ถ้าจะเล่นสายแอบต่อไปเนี่ยเรา จะได้ปะทะบ่อยขึ้นไงแล้วเราก็อาจจะสู้ใครไม่ไหว ผมก็เลยต้อง ออกมาฝึกกันก่อนนะผม ถ้าไปลงนี่ผมว่าไม่รอด ใครที่เล่น4 นิ้วแล้วคล่องๆก็โอเคนะคุณถือว่าเก่งกับผมในระดับหนึ่งเลยอะ แต่ถ้าใครที่เล่น2 นิ้วแล้วเล่นเก่งนี่ผมถือว่า ผมจะตบมือให้เลยนะคือ คุณมาเล่นสไตล์เดียวกับผมแล้วก็ คุณเล่นได้นะผมแต่ผมเล่นไม่ได้จริงๆนะ ไม่มีคนมา เขาอยู่ตึกข้างบน เขาอยู่บนหลังคาเหรอ เล่น4นิ้วแล้วมันลำบากขึ้นเยอะเลย เล่น4นิ้วแล้วลำบากขึ้นเยอะเลย มันยังไม่ชินไง โอเคต้องฝึกกันไปนะ ผมเขาอยู่บนหลังคา เชื่อผมไหม ไม่ฮะเขาไม่ได้อยู่บนหลังคา เขาอยู่ไหน ไหนเออ เขาอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ นี่ผมเดินกับวิญญาณอยู่หรือไงเนี่ย เอ๊ะ คุณเชื่อผมไหม ไม่ต้องเชื่อแล้วเพราะว่าเขาไม่ได้อยู่ข้างบน นี่เป็นไง โอ้โห เนียนเนาะเรา เนียนเนาะเรา แหมวิ่งไล่จับกันตั้งนานบัดโถเอ้ยอยู่นี่เอง โอ้โหแล้วดูของคุ้มค่ามากครับ <laughs> วิ่งซ่อนแอบกันตั้งนานโอ้โหดูของเขา มันคุ้มค่าไหมเนี่ย เฮ้ยผมยังเล่นไม่คล่องจริงนะเอ้ยแต่ก็โอเคนะผมว่าโอเคขึ้นเยอะเลยแหละ อย่างผมสามารถแบบ เล็งแบบยิงได้เลย ก็ว่าอยู่ทำไมแบบเขาเล็งกันไวจังเลย คือผมสู้อะไรแทบใครแทบไม่ได้นะถ้าไม่เล่น4นิ้วเนี่ย <laughs> เล่น2นิ้วคือสู้คนยากนะแต่ส่วนมากผมก็ดักแหละดักมันก็สู้ได้อยู่ แต่ถ้าแบบเราวิ่งเข้าไปช้าเนี่ยผมว่า4นิ้วก็โอเคกว่านะ <laughs> ผมว่า4นิ้วโอเคกว่านะ นี่ก็เป็นคลิปแรกนะที่ผมจะลองนะผม ก็คลิปต่อมาว่าอาจจะ <laughs> ผมอาจจะกลับเล่น2นิ้ว <laughs> คือคุณผมก็ลำบากเหมือนกันนะแท็บเล็ตมันก็แบบจอก็ใหญ่นะ คือ4นิ้วเนี่ยเล่นตั้งโต๊ะผมว่าเล่นไม่ได้อะ ถ้าจะเล่น4นิ้วต้องเล่นแบบนั่ง จับแท็บเล็ตลอยเนี่ยเห็นไหมผมจับเป็นแบบเนี้ยจะโอเคกว่า ถ้าจับแบบใช้ขาตั้งโต๊ะเนี่ยผมว่ามันเล่นยากนะ4นิ้วอ่ะ น่าจะไม่มีคนมาแล้วไปเดี๋ยว ปึ๊กเจ็บนิดหน่อยโอเคไม่เป็นไร เสียเวลาตั้งนานเพื่ออะไรก็ไม่รู้ โอ้ยลืมไปกระเป๋าอยู่ตรงนี้ โอ้ยเป็นคนปรับตั้งค่าเองลืมซะเอง เดี๋ยวผมอาจจะต้องปรับตั้งค่าอะไรเพิ่มนะเพราะว่า อาจจะให้ใช้มืออย่างเช่นยาเอาไว้ตรงอื่นอะไรเงี้ย ยังมีคนมาอีกไหมเนี่ย Red cover point เราไปเลยดีไหม ผมว่าดักรอดี เดี๋ยวผมว่า ผมจะอ้อมไป วิ่งเดินทางน้ำผมว่าไม่ปลอดภัยอ่ะ มันเหลือ2นาทีไง ผมเดินทางน้ำมีโอกาสตายนะ ดักตรงหินนี่ดีกว่า โอเค ตรงนี้แหละโอเคนอนได้ไหมนอนได้ไหม โอ้นอนได้แต่ล่วง เฮ้ย เดี๋ยวนะแป๊บนึง เมื่อกี้นอนได้ แล้วมัน เอ้ยนี่แหละ เอ้า <laughs> ลุกซะไหม จะลุกทำไม เอ้ยป่านนี้คนเห็นผมทั่วบ้านทั่วเมืองแล้วมั้ง โดดหยองๆอะไรตรงนี้ นอนสินอนนั่นแหละสวยงามพระรามเก้า อ้าวโอ้โหขยับนิดหน่อยก็ไม่ได้ เฮียช่างมัน เอ้ยปะฉี อุ้ย อุ้ยมือลั่นอุ้ยมือลั่น อุ้ยมือลั่นน่ะ จะมีใครมาไหมมือลั่น เนี่ยโอเคขึ้นเยอะ นั่นไงผมว่าแล้วผมไม่ควรว่ายน้ำข้ามไป โอเคเดี๋ยว รอให้เหลือ20 กว่าวิ ไม่รู้ว่าจะรอดหรือเปล่านะแต่ลองดู อุ๊ยนั่นไงว่าแล้ว ไอ้แล้วผมเล็งอะไรเนี่ย เดี๋ยวมันอยู่ไหนมันอยู่ไหน มันอยู่ไหนอุ๊ย มันอยู่ไหนมองไม่เห็น อยู่ไหน มองไม่เห็น ฮะ เฮ้ย โอ้ครับ โอ้ ผมรู้แหละ โอ้โห BOS เขาจมอยู่ใต้น้ำครับโอ้โหก็ว่าอยู่ยิงมาจากไหน เขาอยู่ในน้ำเลยนะโอ้โห โอ้โหอยู่ในน้ำเลยครับท่านผู้ชม เอาสมองไม่เห็นเลย โอเคเดี๋ยว แป๊บนึงนะขอเวลาเตรียมตัวแป๊บหนึ่งนะครับผมไม่ได้จะเอาลงนะอันนี้คือ ผมออกมานะเพื่อ ให้พื้นที่ช่องมันว่างไง แล้วก็ เราจะเล่นเซตเก่าๆเอาเหรอAK นี่ดีไหม อันนี้ดีกว่า AK โอเค แล้วก็ หมวก กระเป๋า รองเท้า โอเค แล้วก็ กระสุน AK ครับผม 101 โอเค พร้อมรบครับผม เอ๊ะ เดี๋ยวก่อน ยังไม่พร้อม แป๊บนึง แป๊บนึง ออกมาอีก2ช่อง ลืมเอายาไปด้วยนะผม ไหนนะ เนี่ย ยาอยู่ไหนวะ หมดแล้วเหรอ โอเค ยาเราน่าจะหมดละ น่าจะมีอยู่แค่2อันสุดท้าย โอเค ไม่เป็นไร ผมว่าก็โอเคนะ เล่น4นิ้วนะผม แล้วผมจะเล่นแค่2ตาพอนะ สำหรับใครที่มีทริคเล่น4นิ้วอะไรให้มันคล่องๆก็แนะนำกันมาได้นะผม ระหว่างจับคู่ไม่ได้ก็ปล่อยมัน หวังว่าตานี้เราจะไม่เจอ ผีในน้ำนะ <laughs> หวังว่าตานี้เราคงจะไม่เจอผีในน้ำอีกแล้วนะ ไม่เอาแล้วนะ ผีในน้ำมันไม่เอาแล้ว <sighs> มีใครเคยเจอผีในน้ำแบบผมบ้าง โห มาเกิดจุดนี้ด้วยนะ จะรอดไหมเนี่ย
สายชาร์จอยู่ไสแม่
หืม
เป็นนะ กาไม้มาก็มันสิเบิดแล้ว
โอ้เขาอยู่นั่น เห็นละ โอ้ What the No way Dude No way I can't see them. What? Oh, I know. Yeah. ใส่ซ่อนฝีเท้ามา โอเคก็ประมาณนี้เล่น4นิ้วก็ผมว่าโอเคนะ แต่ผมต้องไปฝึกอะไรเยอะเลย ก็ไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ